สวัสดีครับท่านผู้ติดตาม YouTube บ้านหวย Channel นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ก่อนคลิปหน้านี้ผมได้เคยพูดมาแล้วว่า อยากให้ท่านเล่นโต๊ดนะครับเพราะว่า เรามาดูแล้วนะครับ ถ้าเราจะทำโต๊ดมากตัวหน่อยนะฮะแต่ก็ยังมีโอกาส มีโอกาสได้นะฮะถึงแม้จะได้ไม่มาก ก็ยังดีนะครับดีกว่าเสีย เหตุที่ผมทำชนิดนี้เพราะผมไป ไปดูการเทรดมานะการเทรดเนี่ยทำให้เกิดข้อคิดขึ้นมาว่า ถ้าเราจะเก็บเล็กผสมน้อยนะครับ เราก็ต้องเล่นอย่าให้เสียและการเล่นอย่าให้เสียก็คือต้องเล่นแบบครอบคลุมนะครับ คือให้มากตัวหน่อยนะครับ อย่างเราที่ทราบแล้วว่าชุดโต๊ดเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสองร้อยยี่สิบชุดนะครับ จะเป็นชุดไม่เบิ้ลได้ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบและชุดเบิ้ลอีกร้อยก็เป็นสองร้อยยี่สิบนะครับ ตอนนี้ส่วนมากเขาจะทำชุดโต๊ดเขาจะไม่ทำเบิ้ลเนื่องจากว่า ตัวเลขเบิ้ลเนี่ยมันมันมากนะ อย่างเลขสองตัวเนี่ยทำเบิ้ลได้ต้องเยอะนะฮะ เอ่อตอนนี้เรามาดูงวดที่แล้วนะฮะผมเสียดายชุดนี้นะครับ ก็ ก็มันแค่สามตัวตรงร้อยชุดเองนะครับ สามตัวตรงร้อยชุดเอง <coughs> คือเราเสี่ยงหน่อย เสี่ยงหน่อยที่ว่า เราไปเก็งว่าเราไปเก็งว่านะฮะ เก็งว่าเลขหนึ่งสองสามห้าหกเนี่ยจะต้องมาหนึ่งตัว ก็ถามว่ามันมาหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็หลักร้อยเป็นเลขคี่ การประเมินว่าหลักร้อยเป็นเลขคี่ก็คือการดูจากสถิติข้อมูลนะครับเพราะว่าหลักร้อยเป็นเลขคู่มาสี่งวดติดนะ นะครับ นะมาสี่งวดติดมาผมก็เลยประเมินว่ามันจะเป็นเลขคี่นะครับ นะครับ ก็มันก็มาเลขคี่จริงๆที่จริงประเมินตั้งงวดที่แล้วมันผิดนะ พอหลักร้อยมาเลขคี่ถ้าเลขชุดนี้หนึ่งสองสามห้าหกมา มาสองตัวเนี่ยแล้วก็ตัดด้วยดับคู่โต๊ดผมนะฮะ ตัดด้วยดับชุดโต๊ดผมมันจะได้ตรงๆเนี่ยแค่ร้อยชุดนะครับ ปรากฏว่า ปรากฏว่ามันผิดถามว่ามันไม่มีเก้าห้าหนึ่งมันออกเก้าห้าหนึ่งใช่ไหม เหตุที่มันผิดเพราะว่าเลขชุดนี้มันดันมาสองตัวไงเราประเมินว่ามันมาตัวเดียว คือมันมาห้ากับหนึ่ง ถ้ามันมาเลขหนึ่งเลขเลขห้าตัวเดียวเนี่ยในนี้ก็จะต้องถูกแน่นอน นะครับ อ่าอันนี้ก็คือ อ่าการทำ <coughs> ชุดเต็ง มากชุดหน่อยตอนนี้เพื่อไม่ประมาทผมก็จะทำให้มากเลยนะให้มากก็ทำไปแล้วนะครับ อย่างงวดที่แล้วก็ทำให้สมาชิกในดวงมหาลาภ นะครับไปนะครับ บางคนถ้าไปเล่นก็ถูกเพราะผมได้เรียนให้ทราบแล้วว่า นะครับ มันจะมากตัวหน่อยนะครับ ถ้าหลักร้อยเป็นเลขคี่โอกาสถูกสูงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ มันจะได้สองร้อยสามสิบหกหางนะฮะ ผมเขียนไปว่าสามตัวตรงงวดวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดเนี่ย มากหน่อย ใครจะสู้ไหมนะครับถ้าหลักร้อยเป็นเลขคี่โอกาสถูก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะผมมั่นใจว่าตัวตัดนี่ไม่ไม่ผิดนะครับตัวตัดดับต้นเนี่ยผมทำแนวใหม่ไม่ผิด เราอันนี้เราก็คือต้องประเมินเอา เพราะว่าการเทรดก็ประเมินเหมือนกันนะการประเมินเอาก็คือการดูว่าพิจารณาว่าหลักร้อยงวดนี้มันควรจะเป็นเลขอะไรเลขคู่หรือเลขคี่หรือกันไว้สองอย่างเลย ถ้าประเมินเลขคี่เราก็เน้นไปเลขคี่ก็มาทำชุดชุดชุดเต็งนะฮะนี่มาทำชุดเต็งได้ทั้งหมด สองร้อยสามสิบหกตัวสมมุติว่าเราในเว็บไซต์นี่มันจ่ายต้องพันบาทนะฮะ สามตัวตรงบาทละ หนึ่งพัน บาท ถ้าเราเล่นตัวละบาท สองร้อยสามสิบหกบาทนะฮะเราก็จะได้พันหนึ่งใช่ไหมก็ได้กำไรเจ็ดร้อยกว่าบาท ถ้าเล่นตัวละสิบบาทก็ สองพันสามร้อยหกสิบ นะครับ มันก็จะได้ มันก็จะได้ ร่วมหมื่นนะร่วมหมื่น มันก็ออกนะฮะ ถ้ามาเลขคี่ก็จะถูกนะครับตัวที่แล้วก็ถูก อีกประเภทหนึ่งผมเอาปักหลักปักหลักมาทำนะฮะงวดที่แล้วปักหลักมาทำแต่ไม่ได้โพสต์ให้สมาชิกเพราะสมาชิกเขาไปทำกันเองนะฮะ เลขปักหลักเนี่ยสมาชิกผมว่าจะไม่ใช้แต่สมาชิกเขาขอมาก็ยังใช้มันก็ยังเข้าอยู่นะฮะ ปักหลักร้อยมาเลขเก้าก็ถูกนะฮะปักหลักสิบมาเลขห้าหลักหน่วยมาเลขหนึ่งก็ถูก ทีนี้ตัวตัดเรานะฮะมันไม่ผิด เมื่อเอาเข้าตัวตัดก็ไปตัดแล้วจากเลขปักหลักแปดชุดหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนี่นะมันไม่หลุดมันก็ตัดตัดแล้วนะครับมันก็จะเหลือ ทั้งหมดสองร้อยสิบเก้าหางมากหน่อยนะฮะแต่ก็ยังกำไรอยู่ดีมันก็ถูกนะครับ ก็ถูกนะนี่ก็เป็นให้ดูคร่าวๆ นี้ส่วนโต๊ดนะฮะส่วนโต๊ด ครับ โต๊ดเราก็ประเมินเอาแบบอย่างว่านะ คือคือคือผมใช้ทำตัวตัดชุดโต๊ดตัวมาไม่ครบใหม่นะฮะซึ่ง ซึ่งค่อนข้างดีเดิมเราใช้สี่ตัวหลุดบ่อยนะตอนนี้เราใช้สามตัวนะครับโอกาสหลุดก็มีนะฮะแต่ค่อนข้างยากนะครับ ครับค่อนข้างยาก อย่างชุดโต๊ดงวดที่แล้วผมเกรงว่าห้า หก เจ็ด แปดจะต้องมานะครับในร้อยสิบหน่วยตัวหนึ่งนะครับ แล้วเลขที่มาร้อยสิบหน่วยสองตัวเนี่ย นะครับ อันนี้แน่นอนฮะจะมาสองตัวอยู่ประจำนะครับแล้วก็ตัดด้วย ตัดด้วยดับชุดโต๊ดนะฮะมันก็จะเหลือชุดโต๊ดอยู่ ชุดนี้เหลือเจ็ดสิบหกหางชุดโต๊ดที่มันจ่ายร้อยห้าสิบนะเราเหลือเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบห้านี่ก็ครึ่งต่อครึ่งนะ มันก็ถูกตอนนี้ฮะผมก็ทำไว้หลายอันนะ หมดที่แล้วผมก็ถูกโต๊ดไปทั้งหมดสามร้อยกว่าบาทนะครับ อ่าจะให้ดูอีกชุดนะครับ อันนี้อันนี้ผมเกรงว่า เลขหนึ่งเลขคี่จะต้องมานะฮะเกรงว่าเลขคี่จะต้องมาในร้อยสิบหน่วย อ่าเพราะมันออกคู่คู่คู่มาสองงวดนะฮะสองศูนย์สองสี่สี่หก ผมก็เกรงว่าเลขคี่อย่างน้อยจะต้องมาตัวก็เอาเลขคี่มาทำ ที่คี่ไปทำแล้วตัดด้วยดับ มามาไม่ครบนะฮะ อ่ามันก็ออกนะฮะอันนี้ก็ถูกนะถูกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถูกร้อยห้าสิบบาทออกเก้าห้าหนึ่งก็มีหนึ่งห้าเก้า ชุดหนึ่งนะครับ ก็เล่นไปด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้ อันนี้อันนี้แคบหน่อยเกรงว่าห้าหกเจ็ดจะมาตัวมันจะเหลือน้อยตัวใช่ไหมห้าสิบสองชุด เกรงว่าห้าหกเจ็ดมาตัวหนึ่งมันมันมันมาตัวตัดเอาอยู่ถ้ามันมานะมันก็ถูกแน่นอนนะตอนนี้มันก็มาเลขห้า นะมันก็เลยถูก ถูกโต๊ดนะครับ อันนี้ทำไมผม <coughs> มาทำแบบนี้นะ เหตุที่มาทำแบบนี้ผมไปเทรดด้วยนะผมไปเทรดด้วย เคยได้เคยพูดแล้วว่าการเทรดก็คือการลงทุนนะฮะการลงทุน การเทรดเทรด forex นะเขาเรียกเทรด forex นะครับ ผมก็ไปเทรดนะฮะก็ ลงพอร์ตไปแค่ร้อยเหรียญนะฮะ ร้อยเหรียญวันแรกๆก็ทำมาเก็บเก็บเล็กผสมน้อยฮะ คือการเทรดก็ต้องเดาเหมือนกันว่า สีเขียวมันจะขึ้นนะกราฟจะขึ้นไปถึงจุดไหนนะครับ สีแดงนี่ก็คือว่า ขายสีเขียวซื้อ ราคาขึ้นสีแดงราคาลง เราก็ประเมินว่าสมมติว่า เราประเมินว่า สีเขียวเนี่ยมันจะขึ้นไปถึงจุดไหนจุดจุดเนี่ยก็จะมีจุดบอกนะ เราก็ซื้อแล้วกำหนดจุดไปนะ ซื้อกำหนดจุดไป อ่าทีนี้การลงทุนเทรดเนี่ยลงทุนมากแล้วโอกาส โอกาส ถ้ามันมันไม่ลงมันไม่ขึ้นไปจริงๆแล้วมันลงมายาวๆเนี่ยโอกาสพอร์ตเขาเรียกพอร์ตแตกพอร์ตแตกมันจะกลายเป็นศูนย์เลย เดิมทีเดียวเนี่ยผมทำไปถึงเมื่อวันซืนเนี่ย ในภาวะสงครามเนี่ยในผมเทรดทองคำนะเทรดทองคำ เทรดเทรด gold นะฮะ ก็ลงลงลงพอร์ตไปแค่ร้อยเหรียญร้อยเหรียญก็ สามพันเจ็ดร้อยกว่าบาทนะ ตอนนี้เทรดไปเทรดมาเข้าไปร้อยสี่สิบกว่าเหรียญแล้วฮะเทรดไปเทรดมาโดนโดนเทรดทีละน้อยอ่ะผมลงทุนแค่เทรดทีทีละสิบเหรียญสิบเหรียญนะฮะ ศูนย์จุดหนึ่งในตรงนี้ต้องคูณด้วยพันนะมันก็เท่ากับสิบเหรียญ ก็จนได้มาร้อยสี่สิบเหรียญแล้ว พอเทรดไปเทรดมานั้นนอนหลับไปเช้าตื่นขึ้นมา <laughs> ไอ้ที่ร้อยสี่สิบเหรียญมันแตกไปเหลือร้อยแค่ร้อยสิบสามเหรียญ อันนี้ก็คือเราต้องเดาเหมือนกันมันก็ยากพอๆกับเล่นหวย ผมก็เลยเอาแนวแนวคิดเนี้ยมาทำหวย มาทำหวย ว่าเราต้องคาดเดานะคาดเดา คาดเดายังไงฮะ คือในผมเรียนให้ทราบแล้วว่า ในการทำ หวยเนี่ยฮะ มันจะมีใช้แต้มนะมันจะมีแต้มอยู่สองกลุ่มนะ กลุ่มเลขคู่กับกลุ่มเลขคี่ใช่ไหมครับ กลุ่มเลขคู่เก็งเลขคี่ ถ้าเราคิดว่าแต้มเป็นคู่ มันก็จะทำชุดโต๊ดได้หกสิบชุด หกสิบชุดเนี่ยเอาตัวเอาตัวตัดดับพวกนี้มาตัด ถ้าตัดดับเอาอยู่หกสิบชุด มันก็เหลืออยู่สี่สิบกว่าชุดเนี่ยก็ลงทุนได้นะเราก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ แค่แค่แค่เก็งว่ามันจะคุกเป็นคู่หรือคี่นั่นเองก็แคบนะฮะวัดคนละห้าสิบห้าสิบ แต่นี้การเก็งเก็งมาจากไหนก็ดูนะดูจากสถิติข้อมูลที่ที่มันออกไปแล้วนะที่มันออกไปแล้ว อย่างงวดที่แล้วผมเก็งว่าแต้มมันจะเป็นเลขคี่เพราะอะไร เพราะมันเป็นแต้มคู่มา เพราะมันออกแต้มคู่มา สองสามงวดมั้ง ที่ออก สองสองศูนย์สองก็ลงท้ายได้รวมกันได้สี่ใช่ไหม สี่ สี่สี่หกก็รวมกันทั้งหมดสามตัวได้สี่นะครับเป็นแต้มคู่นะครับ อันนี้ผมก็เลยประเมินวัดว่ามันต้องเป็นแต้มคี่ ส่วนหลักร้อยที่มาประเมินว่าเป็นเลขคี่เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมันออกหลักร้อยเป็นเลขคู่มาสี่งวดติดนะ สี่งวดติด อ่างวดที่งวดก่อนผมก็เล่นนะหลักร้อยเป็นเลขคี่แต่มันก็ออกสี่สี่หกมันก็เลยผิด ก็งวดนี้ก็เป็นเลขคี่อีกนะเก็งเลขคี่อีกก็เลยวัดไปเลยนะครับ ก็ถูกนะครับ อันนี้ก็คือ ก็คือได้เข้าไปเทรดแล้วก็เลยโดยประเมินว่าเอ๊ะ ทำไมเราเทรดเราเก็บทีละ เราเก็บทีละเหรียญสองเหรียญดอลลาร์นะฮะ หรือเป็นเซนได้นะฮะแต่ทำไม ไอ้หวยเนี่ยดูมันจะง่ายกว่านะการลงทุนง่ายกว่านะครับ <coughs> การลงทุนดูง่ายกว่าแต่เราทำไม เราทำไมไปหวังจะเล่นมากตัวนะ เพราะ เอ้ยน้อยตัวนะครับ การเล่นน้อยตัวก็โอกาสถูกผิดก็สูงนะเพราะนั้นผมก็เลยทำมากๆนะ เมื่อเราทำแบบนี้แล้วนะฮะ ผมเคยเรียนให้ท่านทราบแล้วใช่ไหมว่าเลขสามสี่หกเจ็ดเลขคงที่เนี่ย อ่า มันจะมันจะมาเกือบทุกงวดนะ เพราะถ้างวดไหนมันผิด ถ้างวดไหนมันผิดงวดหน้างวดต่อไปมันจะมาอย่างงวดที่แล้วเนี่ย งวดที่แล้วมันออกสี่สี่หกมันไม่มีเลข มันมีทีมพีนะ มันมัน งวดที่แล้วเนี่ยออก หนึ่งห้าเก้าใช่ไหม เก้าหนึ่งห้ามันไม่มีสามสี่หกเจ็ดเลยแต่นี้งวดนี้ผมต้องเกรงว่ามันต้องมีนะ คือประเมินว่ามันต้องมีจากสถิตินะครับ เพราะฉะนั้นก็เอาเลขงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับ เอาสี่หกเจ็ดเนี่ย สามสี่หกเจ็ดเนี่ยถ้ามันมาหนึ่งตัวเอาแค่มาตัวเดียวนะไม่ต้องถึงสองตัว อันนี้ไม่ได้บอกสองตัวนะเราทำชุดโต๊ดหน่อยนี่คือชุดโต๊ดนะครับ ถ้าชุดเต็งเราต้องเก็งว่ามันมาหนึ่งตัวจะได้น้อยนะ นี่เก็งว่ามาสองตัวนะครับ มาสองตัวหรือมาตัวเดียวก็ตามแต่ถ้ามันมาตัวโต๊ดถ้าตัวตัด ตัวตัดดับนี้เอาอยู่นะ ก็ถือว่าถูกแน่นอน อันนี้เป็นโต๊ดไม่เบิ้ลนะโต๊ดไม่เบิ้ล ผมไม่ได้เขียนนะ ใครจะตามใครจะเล่นก็เล่นนะงวด งวดหน้าเป็นงวดสุดท้ายแล้วนะครับ ของเกือบเกือบสิ้นปีแล้ว เหลืองวดวันที่สิบหกพฤศจิกายน ต่อไปก็หนึ่งธันวา สิบหกธันวา สามสิบธันวาก็จะหมดแล้วนะฮะหมดปี สรุปแล้วเหลืออีกสามงวดสี่งวดทั้งงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับ สำหรับใครที่เป็นสมาชิกดวงมหาลาภอยู่ถ้าอยากจะต่อก็นะครับ ก็วันที่สามสิบธันวาก็หมดถ้าใครไม่ต่อผมก็จะดึงชื่อออกนะครับ ถ้าใครคิดว่ายังพอจะลงทุนตรงนี้ไหวนะฮะ ก็ก็ติดตามก็ ทีนี้ผมทำ YouTube หรือทำ วิดีโอสั้นรีนก็ตามแต่นะ ท่านควรกดติดตามหรือกดแชร์ไปนะเพราะอะไรนะเพราะว่าถ้าหากว่าถ้าไม่ถ้าไม่มีปฏิสัมพันธ์กัน คือถ้าไม่กดติดตามไว้นะฮะไม่แชร์ไป หรือไม่ได้ดูนะครับ พวก Facebook เขาจะ เขาจะปิดกั้นการมองเห็นนะฮะเพราะว่าพวกนี้เขาทำเป็นธุรกิจนะเขามี เขาเป็นธุรกิจของเขานะฮะเพราะเราไม่ได้เสียเงินนะเราลงแบบฟรี ลงแบบฟรีถ้าหากว่าเราลงเสียเงินก็คือต้องซื้อ ต้องซื้อเวลาเขา นะฮะ ต้องซื้อเขาท่านี้เราไม่ได้ซื้อเราลงแบบฟรี เพราะนั้นท่านกดติดตามไว้ เขาก็จะเปิดการมองเห็นให้กดแชร์ไปนะฮะเขาจะเปิดการมองเห็นก็ถือว่า ท่านอนาคตท่านอาจจะเป็นลูกค้าเขาก็ได้นะครับ เพราะนั้น ทุกครั้งที่ท่านดูควรจะกดติดตามเพราะถ้ากดติดตามแล้ว ผมลงผมลง YouTube ไปมันจะเด้งไปที่ท่านนะมันจะเด้งไปที่ ที่เฟซที่เฟซของท่าน นะครับ ถ้าหากว่าไม่กดติดตามไว้มันก็ไม่เด้งบางคนบอกว่าไม่ค่อยเห็นเลยนะเพราะท่านไม่ค่อยกดนะไม่ค่อยกดติดตามไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์ ก็คือไม่ค่อยคอมเมนต์ ไม่กดแชร์ไม่ติดตามดูเฉยๆแล้วก็ผ่านไปดูเฉยๆผ่านไปนะ อ่าเขาก็จะปิดกั้นพวก Facebook นี่ก็จะปิดกั้นนะฮะ ปิดกั้นการมองเห็น อ่า โอเคนะครับถ้ายิ่ง ถ้าวิ่งถ้ายิ่งคลิปไหนที่เขามีโฆษณาถ้าเรายิ่งไม่กดหรือมากดข้ามโฆษณาบ่อยๆเขาก็จะปิดกั้นแหละ โอเคนะครับนี่ก็คือชุดโต๊ด ชุดโต๊ดงวดวันที่ที่หกพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ ผมให้ดังนี้นะฮะ ผมเกรงว่าสามสี่หกเจ็ดจะต้องอยู่ท้ายรางวัลที่หนึ่งอย่างน้อยหนึ่งตัว นะครับ ถ้ามันอยู่จริงดังที่คาดดังที่ประเมินนะครับ แล้วเลขดับชุดโต๊ดนี่เลขมาไม่ครบนี่เอาอยู่นะครับ ที่จะเห็นมากมันมีเบิ้ลด้วยนะฮะแต่ผมไม่ได้ทำเบิ้ล นะแล้วก็ตัดชุดไม่เบิ้ลเนี่ย มันไม่กี่ชุดนะครับ ส่วนมากมันเอาอยู่มาตลอดนะ ถ้ามันเอาอยู่ชุดโต๊ดชุดนี้ถูก ไม่เบิ้ลนะฮะถูกแน่นอนนะครับ ถูกแน่นอน มันจะออกคี่ทั้งหมดก็ได้นะหนึ่งสามเก้าก็มีนะครับ คู่ทั้งหมดก็ได้นะครับ อย่างสี่หกแปดเงี้ย มันถูกแน่นะครับ เพราะเราไม่ได้เอาเลขคู่หรือเลขคี่มามามาตัด นะครับ แล้วก็เราไม่ได้ใช้แต้ม แต่เราใช้เฉพาะ ชุดดับ ชุดดับมาตัดเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็คือชุดโต๊ดที่เราเอาเลขสามสี่หกเจ็ดมาทำ แต่ถ้าเอาระบบคู่คี่มาทำก็ย่อมได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปผมก็จะทำลักษณะนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับสำหรับงวดที่แล้วคงโชคดีหลายคนนะ มีบางคนคอมเมนต์ขึ้นมาบอกว่า เลขสามตัวเนี่ยกดไม่ทัน ก็ท่านไปเล่นวันหวยออกนะ พอกดพอกดกดไปก็บอกกดไปได้ เท่าไหร่มันสองร้อยกว่าตัวใช่ไหมสองร้อยกว่าหาง สองร้อยเท่าไหร่หางนะ นี่ มันสองร้อยสามสิบหกหาง ก็บอกกดไปได้ประมาณสองร้อยมั้ง มันก็ตัดไปก่อน เพราะว่า มันถึงเวลา บ่ายสามโมงสิบห้านาทีเขาก็จะตัด <coughs> ส่วนในเว็บไซต์ที่ที่ ในเว็บไซต์นะ <coughs> เขาให้ถึงบ่ายสามโมงกว่านะครับ ทีนี้ถ้าท่านถ้าท่านตัดสินใจช้าไม่เล่นซะก่อน นะไปเล่นใกล้ๆออกก็กดไม่ทันเนาะ กดไม่ทัน โอเคนะครับ ขอทุกคนโชคดีนะครับ อันนี้ก็คือชุดโต๊ดส่วนชุดเต็งจะทำให้ได้บ้านหวยอีกนะฮะชุดเต็ง ก็มีคนขอมาอีกพอเอาอย่างนี้อีกนะครับ พองวดที่แล้วกดไม่ทันนะ แต่ผมก็ไม่มั่นใจว่าถ้าเอางี้อีก ผมก็จะประเมินว่างวดต่อไปเนี่ยหลักร้อยก็น่าจะเป็นเลขคี่เหมือนกันนะ น่าจะเป็นเลขคี่อีก นะครับ ผมก็จะวางหลักร้อยเลขคี่อีกแล้วจะทำชุดโต๊ะเต็มๆออกมาไอ้ชุดเต็งเต็มๆออกมานะครับ คือสองสองร้อยกว่าชุดเนี่ยเล่นได้นะ สมัยก่อนคนเขาเอาผมไปเล่นสามร้อยชุดเอาไปเล่นเลยแล้วเขาไปตัดเอา ไอ้ท่านถ้าท่านมากท่านก็ไปตัดเอา วิธีตัดของท่านก็คือว่า สมมติท่านได้เลข ได้เลขเจ็ดมาตัวหนึ่งท่านก็ไปดูเลขเจ็ด อ่าสมมติว่าเลขท่านได้เลขเก้ามาตัวท่านก็ดูเฉพาะมีเลขเก้าใช่ไหม อันไหนเนี่ยหนึ่งศูนย์เก้าเนี่ยอันไหนไม่หนึ่งสามเก้า หนึ่งหนึ่งสี่เก้าอันไหนไม่มีเก้าก็ไม่เอาเก้าห้าหนึ่ง นี่เก้าหลักร้อยก็เอาหมดอย่างเงี้ยก็ทำให้น้อยลงนะ มันก็จะเสี่ยงมากขึ้น โอเคนะครับ ก็กดติดตามนะฮะ กด subscribe กดแชร์ แล้วคอมเมนต์ อ่าคอมเมนต์ก็ขอคอมเมนต์สุภาพนะ บางคนบอกโอ้ยเยอะจังอ้าว ก็ก็ผมบอกแล้วผมทำเยอะๆนะความเสี่ยงน้อย คนจะเลือกเอาน้อยตัวคุณก็ไปเลือกเอานะครับ หรือจะเอาน้อยแบบชนิดตัวเดียวถูก ก็ งวดที่แล้วผมเกือบถูกนะผมแทงสามหก สามหกล่างไปตัวละ สามหกล่างไปพันกว่าพันสามนะฮะ เล่นไปพันสามออกหกสามมันไม่ไม่ถูกสักตัวกลับไม่ได้กลับ ลูกสาวถามพ่อทำไมไม่กลับบอกเอาจะไปรู้แล้วมันจะออกหกสาม <laughs> เขาเก่งสามหกอ่ะ โอเคนะครับก็ทุกขอทุกคนโชคดี นะครับมีเงินใช้นะครับส่วนเทรดนั้นก็ อยากจะเรียนรู้ก็มีเยอะนะ การลงหวยลงทุนกับหุ้นนะครับ มันก็มันก็มีความเสี่ยงนะ ยิ่ง หุ้น ลงทุนหุ้นบางบางตัวที่ มันก็ต้องปีหนึ่งปันผลหนแต่ถ้าเทรดนี่มันเทรดทุกวันนะยกเว้นเสาร์อาทิตย์มันจะหยุดนะ เทรดทุกวัน เทรดทุกวันมันก็อย่างว่าก็ความเสี่ยงก็สูง ท่านต้องมีพอร์ตเยอะๆอย่างน้อยหมื่นเหรียญ หมื่นเหรียญก็เอาสามสิบหกบาทถึงสามสิบเจ็ดบาทคูณเข้าไปดีครับ มันก็เยอะนะเพราะถ้าลงทุนน้อยๆมันก็เราเทรดทีละน้อยมันก็ได้น้อยนะ ได้น้อยผมว่า สรุปแล้วผมมาคิดดูนะ ถ้าไปดูเทรดเนี่ยถ้าลงทุนเยอะๆเป็นหมื่นหมื่นเหรียญคือลงทุนเป็นล้านน่ะบอร์ดจะไม่ค่อยแตกนะครับ บอร์ดไม่ค่อยแตก แต่เราจะไปเทรดทั้งหมดล้านนะ เขาเขาตั้งไว้ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็คือทีละสิบดอลสิบดอลนะ เอาพันคูณเข้าไปนะ พันคูณ ศูนย์จุดหนึ่ง เข้าไปไม่ใช่เหลือหนึ่งศูนย์นะ เหลือหนึ่งศูนย์นะ โอเคนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ให้ดูอีกครั้งนะชุดโต๊ดวันที่ ไปไหนแล้ว ชุดโต๊ดวันที่สิบหกพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะ ผมเชื่อว่านะผมเชื่อว่าสามสี่หกเจ็ดจะต้องอยู่แน่หนึ่งตัว ในหลักร้อยก็ได้หลักสิบก็ได้หลักหน่วยก็ได้ ถ้าประเมินถูกแล้วเลข ชุดดัดโต๊ดเนี่ยผมว่าก็เอาอยู่นะ เมื่อคิดว่าเอาอยู่แล้วออกไม่เบิ้ล เสี่ยงอย่างเดียวคือเบิ้ลหาม อ่าเสี่ยง คือหมายความว่าสั่งความว่าผมว่าเสี่ยงอย่างเดียวที่จริงมันเสี่ยงสามอย่างอะอย่างน้ำอย่างก็คือสามสี่หกเจ็ดจะต้องมา สองชุดตัดตัวโต๊ดจะตัดตับมาไม่ครบจะต้องเอาอยู่และสามจะต้องไม่ออกเบิ้ลหาม แต่ผมประเมินว่าสามสี่หกเจ็ดจะต้องมา เลขชุดดับจะต้องเอาอยู่เพราะฉะนั้นเสี่ยงอย่างเดียวก็คือเสี่ยงเบิ้ลหรือหาม นะครับ อันนี้อันนี้อันนี้ อ๋ออันนี้ อ๋ออันนี้ผมอันนี้มันมันมันแบบเบิ้ลนะเบิ้ลขอโทษที อืมเอาแบบไม่เบิ้ล อยู่ไหนแบบไม่เบิ้ลนี่นี่ เมื่อกี้ผมถ่ายท่านดูเขาเปล่านะ นี่คือโต๊ดวันที่ สิบหกพฤศจิกายนนะครับแบบไม่เบิ้ลนะครับ เสี่ยงอย่างเดียวเบิ้ลหามนะครับ ถ้าท่านคิดว่ามันควรมันเบิ้ลก็ติดติดติดอันนี้เอาไว้อีกสามที่หกตัวนะครับสามหกตัวนี้ตัดเบิ้ลนะครับ ครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ นะครับ ก็ท่านจะ ได้รับการเปิดการมองเห็น เวลาผมโพสต์ เวลาผมโพสต์ ไปท่านจะมันจะเด้งไปที่ เฟซบุ๊กของท่านนะครับ สวัสดีครับขอทุกคนโชคดีครับ